สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับวัวนะครับ ที่ ฟาร์มพี่โกฟาร์มเคอะไรนะพี่ KNB นะฮะ ก็มาดู ลูกสาวนะครับที่จะเอาไปพรุ่งนี้นะฮะเป็นSS 01/2 นะครับ พ่อก็ในสายของ JDS Menso 19/5 นะฮะแล้วก็ซื้อติด แม่ลูกนะครับ ลูกก็จะเป็นตัวนี้นะครับก็ลูกก็จะเป็น ลูกของ ซูเปอร์เอ็กซ์นะครับ ซูเปอร์เอ็กซ์นี่เรื่องของการให้ลูกนี่ดูจากท้ายนี่ก็ รู้แล้วฮะบ่งบอกว่าใหญ่มากนะครับ นี่นะฮะ พรุ่งนี้ก็จะเคลื่อนย้ายนะครับ นี่ของลูกของซูเปอร์เอ็กซ์นะฮะหนานะครับ ดูหลังนะฮะเดี๋ยวผมจะซูมเข้าไปให้ดู นี่นะฮะดูหลังหนามากนะครับ นั่นตัวแม่นะฮะ นี่ มีตัวลูกสาวซูเปอร์เอ็กซ์นะครับ ซูเปอร์เอ็กซ์นี่ลึก ยาว หนานี่ ได้เขาเลยนะครับนี่นะฮะ เดี๋ยวติดตามผลงาน น้องก็อีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะโพสต์ให้ดูใหม่อีกรอบหนึ่งนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะ มาเอาไปเข้าฟาร์ม 3F Ranch นะครับ นี่ลูกสาวซูเปอร์เอ็กซ์แม่ก็เป็นสัตว์อีกแล้วนะฮะก็รอผสมนะครับ นี่นะฮะ แม่ก็สาย JDS Menso 19/5 นะครับ สายแม่ของเขาก็จะเป็นตัวนุ้นนะครับ นี่นะฮะ ได้ลูกสาว มาหนึ่งตัวนะครับเป็นลูกของซูเปอร์เอ็กซ์นะครับ ก็ฟาร์ม 3F Ranch ก็พยายามหาวัวสายพันธุ์ดีๆนะฮะเข้าไปพัฒนาในฟาร์มนะครับ ก็จะพยายาม คัดสรรสายพันธุ์นะครับเข้าไป นี่นะฮะมาดู ลูกสาวซูเปอร์เอ็กซ์นะครับ ตัวนี้นะฮะในวัย ไม่ถึง3 เดือนนะครับดูโครงสร้างนะฮะ วัวไม่เกิน3 เดือน นะครับ นี่นะฮะ ก็โอเคนะครับพรุ่งนี้เจอกันที่ 3F Ranch นะครับ